สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ฮักแพงของยายนิลี ทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะมื้อนี้ ได้หยังสู่พี่น้องดำนาเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า ค่ะมื้อนี้นี่จะสั่วไก่บ้านนะคะ ค่ะนานที่ปีหนเด้อค่ะสิได้กินสั่วไก่ บ้านของนิลีเนาะค่ะ นี่คือผัก ใบชะมวงนะคะ หรือใบชะมวง คือหอมแพรวนะคะ เครื่องใส่ แซ่บๆนะคะ ค่ะเตรียมตัวสั่วได้ค่ะที่นี่ พี่น้องป่องปาย สั่วไก่บ้านค่ะเรียบร้อยนะคะมาสู่ พี่น้องดำนากินอันนี้คือ ปลาร้าตอนที่นี่ เอ็ดเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเป็นเรียบร้อยเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บ ฝีมือปลาร้าตอนยายดี <laughs> มาพี่น้องมากินมากิน สั่วไก่บ้านพี่น้องป่องปาย มาสู่พี่น้องดำหน้านี่คือ ต้มหน่อไม้เนาะค่ะนี่คือปลาแดกตอน
แซ่บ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  สั่วไก่เด้อพี่น้องเด้อ สั่วไก่มือไก่บ้านเด้อมือไก่พาน
กับเมียโตเฮ็ดไผแซ่บ ฮะ
เมียเขาบ่ได้กินเสือ
บ่ไผสันเฮ็ดโต
เนี่ย
โอ้จุบเนาะโต ให้เป็นเมียตัวกระบุญได้สัน <laughs> โอ้ยเต็มมือพี่น้องค่ะโอ้ยแซ่บๆ
ว้า บ่ยางไว้ยางไว้
ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย โบราณเพิ่นว่า มีเมียสาวส่ำน้อยปานได้งัว10แม่ มีเมียแก่ปานได้แม่อยู่10คนนะคะ นี่เป็นสัจธรรมของความจริงเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่านะคะพี่น้อง ก็คิดฮอดคิดถึง สุผู้สุคนเนาะค่ะขอบคุณทุก ไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก กำลังใจนะคะ ทุกการรับชมทุกการติดตามเนาะค่ะ ที่มีให้ คนผู้หายใหญ่อยู่ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ สู้กันว่าซั่นเนาะค่ะแดดร้อนเนาะค่ะมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นคนงานเป็นลิลลี่เองเนาะค่ะ ก็ คิดว่ามื้อนี้ ถ้าว่า อีก2-3มื้อนะคะถ้าว่า บ่มีอุปสรรคเนาะค่ะบ่เจ็บไข้ได้ป่วยหยังเนาะค่ะอยู่ดีมีแรงเนาะค่ะ ลิลลี่ก็ว่าจะปิด งานตรงนี้ภายใน2-3วันเนาะค่ะ ถ้าบ่มีอุปสรรคนะคะนี่คือ <laughs> เหตุผล ถ้าบ่แล้วนี่ก็ หมายถึงเราสิมีอุปสรรคก็สิบ่เป็นไปตามคาดหมายเนาะค่ะ แต่ลิลลี่ก็คาดหวังไว้ อีก2-3วันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ คิดถึงคิดฮอดทุกคนนะคะเด้อ